Let's kill at least 2 bro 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 โอเคเดี๋ยวอ๋อนี่ไงโอ้โหดิ้นน่ารักเชียว Yes sir shoot but don't hurt your friend โอเคอ๋อมันกันอยู่เดี๋ยวเพื่อนถอยมา ยิง โอเค
ไปเลย
เอา เอา เพื่อน
เรียบร้อยเรียบร้อย
The fuck
แตกหนึ่ง
ยิงได้เหรอ ตายละ
อยู่ออน
ยิง ยิงแบบขนาดไปเอาปะล่ะ
ถามหน่อยพี่โจเอ้ยทำน้ำมันทำน้ำมัน
ยิงแบบปูพรม
พี่โจถามหน่อยพี่โจกดยิงหรือว่ามันยิงอัตโนมัติเอง
มา พี่กดยิงพี่กดยิง
ยิงเองสิต้องกดยิงเองสิมันเรายิงเขาก็ยิง
มันยิงเอง เราเสียเพื่อนโดยไม่จำเป็น ตั้งแต่เริ่มเลย Keep moving
เอ้ยคนเดียวไม่เป็นไรหรอกพี่คนเดียวไม่เป็นไร
อ๋อโอเคผ่านละ โอ้โหนัด
เฮ้ยพี่โจผมบอกให้พี่โจฆ่าลูกทีมให้หมดเชื่อผมเชื่อผมฆ่าผมฆ่าหมดฆ่าหมด
อะไร เออ เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว นั่นแหละ achievement ไงพี่
อ๋อ Infernal Affair อ๋อมี bullet time ด้วยเดี๋ยวนะ
ฮะมีด้วยเหรอผมเพิ่งรู้เลยมี bullet time
เอ้าเดี๋ยว เล่นยังไงไม่มี bullet time ฮัลโหลเดี๋ยวอ๋อเชี่ยเชี่ยดีเอาปะล่ะขอโทษขอโทษ
ผมเล่นจบโดยไม่มี bullet time พี่โจ โจลองเล่นแบบ no bullet time ดิพี่เชื่อผมสนุกกว่าเยอะ
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อนอย่าเพื่อนระวัง เล็งหน้ากระดานยิง
แล้วก็จะความยากที่ผมเล่นจบโดยที่ไม่ใช้ bullet time ทั้งเกม
ตายละเอาเพื่อน
โอ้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 
เอาเฮ้ย
อ่ะพี่เอา
ยิง
พี่จะยิงเพื่อนตัวเองไหม
เวละ
พี่โจเงื่อนไขมีการผ่านเนี่ยต้องผ่านเพื่อนกี่คนเขาผ่านเนี่ย
อ๋อ อ๋อยิงกันเองเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน yes sir
Yes sir ไปเลย
โอเค เย้อ๋ออ๋อหล่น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 ยิง ยิงถึงไหมไม่ได้ ยิงหน้ากระดาน
เนี่ยแตกมีคนแตกครับ
เหมือนจะง่ายเอ้ยอะไรอะ เอา สะดุดอะไรตาย สะดุดอะไรตายวะเดี๋ยวก่อน
ไม่กระสุนยิงโดนพี่ปะวะ
อารมณ์ประมาณว่าลูกนอนรอดได้แต่หัวหน้าห้ามตายไปเพื่อน
ต้องพูดว่าหัวหน้าไอ้ลูกน้องตายได้แต่ลูกน้องแต่หัวหน้าห้ามตาย
หัวหน้า ห้ามตายใช่โหแต่เพื่อนเยอะก็อันตรายเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
กระดิบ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 
บอกตัวเองอะบอกตัวเอง <laughs> หัวแถวอะ
ใช่พี่ วัด
ตัวเองเป็นหัวแถวอะ
โอเคเพื่อนนายจะไม่ตายเปล่าไฟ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 อ๋อผ่านแล้ว
เย้
เย่เรียบร้อยเย้งงออย่างเนียน นี่เอาสิ
เฮ้ย
เอ้ยเพื่อนใครบอกให้ยิง
<laughs>
แสบหลังนิดๆเลือดเราจะหมดแล้วด้วย เอา เพื่อน มันเช็คทางยิงดิฮัลโหลเดี๋ยว กองทัพงู
จะตายตอนคำงูที่ไหนพี่
ก็เล่นเกมอะไรกันวะเนี่ยลั่นเหลือเกิน
ลั่นมากแต่นั้น
เออลั่นมาก
เพื่อน
เลยเนี่ย
ผมจะตายโจไม่นะเอ้ยช่วย
มึงเช็คกระสุน
ยิงกันเองได้
เพื่อนช่วยเพื่อน
เริ่มไม่ไว้ใจเกมนี้ละเริ่มไม่ไว้ใจเกมนี้แล้ว
ไม่ใส่เลือด
yes sir อย่ายิงกันเองด้วยฮัลโหล เดี๋ยวนะ
บอกตัวเองพี่บอกตัวเองบอกตัวเอง
ใช่พี่บอกตัวเองอยู่เดี๋ยวก่อนผ่านแล้วเจอรานิโม
เอาพาน้องเฉยตายแล้ว
เพื่อน
เอายิงกระต่ายกันอีก
เพื่อนอย่าขวางทางสิเพื่อนเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เพื่อนเฮ้ยรถเอือด
ครับ เออ
เอา ไอ้นี่นี่
มันเหมือนจะไม่หัวร้อนนะเล่นไปเล่นมามันหัวมันร้อนวะ
เริ่มละเดี๋ยวกัน
<laughs> จะเข้าใจความรู้สึกความแบบเนี่ย กดพลาดจะล่วงอ่ะ กดพลาดจะล่วง
บอกปุ๊บล่วงปั๊บเลยไปไปมามารู้สึกไปคนเดียวเริ่มสบายใจกว่าไงก็ไม่รู้เลี้ยงเท้าจริง
พูด
เอาสิ งอ ก็ใช้ได้อยู่ ตัวประกันอีกคนเดียวอีกคนเดียว ไป เรียบร้อยเราตรงนี้ก่อน มีความคิดดีๆใช่ถูก
ยิงก่อนแล้วค่อยมารับใช่ไหม Genius
เพื่อนรอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปรับแป๊บหนึ่งเอาซิ ไม่มีภาระไม่มีภาระตอนนี้ก็สู้ได้ง่ายขึ้นหน่อย นี่เป็นคอมมานโด เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวว่าหมดยังวะเฮ้ยหมดแล้วโอเคมา เพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละเพื่อนบอกอ้าวแล้วพวกนั้นไปไหนหมดแล้วอ๋อเก็บเรียบแล้วแล้วค่อยมาช่วยพวกนายนี่แหละเดี๋ยวนายจะเป็นภาระเปล่าๆ โอเค เฮ้ยอย่า มาทุกคนเราจะกลับบ้านไปด้วยกันมาเราไป
รถไฟจิกฉักจิกฉักรู้จักไหมพี่โยตอนเด็กๆที่เราเล่นกันนะ
ใช่นี่แหละอารมณ์นี้เลยกระโดด
อย่างนี้เลย
ตกไหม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 
<laughs> ตบสักคนที่เราเลือกกัน
น่ารักมาก
เลย
โอ้น่ารักมาก งอ
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย แพ้ว่ะ
เฮ้ย จอห์นวิกเฮ้ย
พี่โจงั้นจากนั้นพี่โจเห็น badass ไหมไม่ใช่ทางนั้น
อ๋อเนี่ยเหรอ
badass เข้าไปเลยเข้าไปเลย
Badass
เอาจอวิกเข้าไปเลยไปเลย
ไหนดูซิเป็นยังไงอ๋อไม่มีตัวประกันโอเค
ยิงจากลานนะพี่โจ
อ๋ออันนี้เป็น
ไป
ยิงทีละนัดโอเค
พก พกพก
ไป นี่จอห์นวิก เอาซิเอาซิเดี๋ยวกันเจจอห์นวิกโคตรเท่เฮ้ยปืนในนี้นี่หว่าปืนแบบ signature เลยนี่หว่า โคตรสวยอ๋อแต่ศัตรูมันเยอะขึ้นเยอะกว่าเดิมนี่น่ะใช่ไหม
ก็คือเอาง่ายๆมันเอาตัวประกันที่เราตอนแรกเราต้องช่วยกลายเป็นศัตรูหมดเลย
อ๋อ อ๋อไอพวกแปรพักนี่หว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องกำจัดให้หมดไอพวกแปรพักมีหน้ามาถึงให้
<laughs>
bullet time มาใช้กับไอ้นี้ใช้กับจอห์นวิกด้วยใช่นะ เออเยอะเยอะไปเยอะไป อ๋อ วิ่ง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  เย่ผ่าน
ความสนุกเพิ่งเริ่มเองพี่ เย่
กระโดด เดี๋ยวจอห์นวิกกรีดอย่างนั้นเหรอไม่มีคำบรรยายแล้วตอนนี้ <laughs> ยิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวเฮ้ยมันอยู่เดี๋ยว
ยิงมันเข้าไปพี่ยิงมันเข้าไป
ยิงอย่างเดียว <laughs> มันต้องคิดว่าว้ายยิงว่าวโอ้โหโอ้โหใกล้แค่นี้ยิงไม่โดนอะไรวะ พออยู่ไกลๆนะยิงกันจังเลย <laughs> อยู่ใกล้ๆยิงไม่โดนคืออะไรวะ มึงตาถั่วปะเนี่ย ฮะตาถั่วหรือเปล่า เนี่ยเดินอยู่ตรงหน้าเนี่ยยิงก็ไม่ถูกโอเคถึงถูกละ เฮ้ย ผมมีข้างล่างอีก ตามไปเก็บ อ๋อเนี่ยมันกลายเป็นเออว่ะจริงด้วยตรงนี้เดินมาเป็นตัวประกัน มันจะโอ้ยัง เอ้ย เออ
เพื่อ
โอเคเฮ้ย อ๋อยิงเออว่ะทำไมเราไม่ยิงตรงนี้ตั้งแต่แรก <laughs> เยอะไปหรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่า
เป็นประโยคที่ทุกคนโคตรเกลียดทุกคนนะพี่รู้งี้
เออ <laughs> รู้งี้แต่ไม่ทันแล้วยิงระเบิด เออนี่ บายช็อต ง่าโดน ผลัก นี่เอาอ่ะโอ้โหแท็กติก มีความมีแท็กติกโอเคนี่ อ้าว
เกมนี้มีความเป็นแท็กติกอะสุดยอดไปเลย
นี่ไงเห็นไหมโอ้โห มา shit ยิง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 อ้าวกิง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  กระโดด นี่เอาอ่ะเอาอ่ะโอ้โหเฮ้ยจะหมดแล้วนี่หว่า กระโดด หมดยังหมดยัง
ไอ้สัตว์พายุหู
โอเคหมดละ เย
เอ็ด็
ดเจ
หาพี่โจต่อไป FPS เปิดแล้วใช่ไหมพี่โจเปลี่ยนตัวเอาตัวกลับไปพี่โจเห็นตัวสุดท้ายป่ะ
อ่า
พี่โจต้องเล่นในโหมด FPS แล้วด่านหลังจากผ่านด่านแรกอ่ะไอ้ด่านที่สองที่แบบมันไม่ใช่ด่านที่เราวิ่งตรงพี่โจมันจะมีด่านที่สองถูกปะมันให้เราทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันจะมีตัวหนึ่งโผล่มาพี่ให้เราข้ามตัวแดงๆแดงๆแล้วโหมดนี้โคตรมันบอกเลยไปเลย
อ๋อ อ้า
เล็งได้นะ
โอ้โหเฮ้ย
ตัวกระโดดได้นะพี่ตัวพี่กระโดดได้นะ
เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ย สุดยอด 3 in 1 เอ้ยนี่แหละที่ต้องการ <laughs> นี่แหละที่ต้องการ มา มึงฆ่าไปให้หมด เดี๋ยวก่อน ระเบิดไปให้หมด ตูมโอ้โหเสียงปืนโคตรสะใจมาก เอ้ย นี่เอาอ่ะ คอยคอมมานโด โอเคเฮ้ย มา วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยอย่างนี้ก็รักไทย <laughs> รักไทย เออ แตกเรียบร้อย
ไก่
ตูม ตูมตามกันไป เราใจกันหน่อย โอเค มา นี่เราใจกันหน่อย เพื่อ โอเคเรียบร้อย ตุ้ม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  ระเบิดนี่ งอ
ก็บอกนี่แหละโหมดที่เราคอย
หมดที่เราคอย 1 2 3โอ้โหโคตรเท่ งอ
โจน่าจะเลยด่านต้องเลย ด่านนั้นแล้วไปอยู่ด่านก่อนหน้ามั้ง
ฮะ ฮะ ฮะตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว
นั่นแหละยิงมันยิงมันพี่ยิงมันให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
ยังอยู่
เออนั่นแหละเรียบร้อยแล้วก็จบด่านเลย ตัวเนี้ยที่เขาให้ทำหากัน
หรอเฮ้ย
อืม
เออแปลกดีอ่ะ
คือมันก็อยู่หลายด่านแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเงื่อนไขการเกิดมันไง
แสดงว่ามันแรนดอมมาดิ
นี่พี่โจแล้วพี่โจเอาตัวนั้นไปเล่นนะ
อ่า
อ่ะยิงเข้าไปเข้าไป
ฮะ
แล้วลองยิงดู
เออ
พี่โจแล้วลองคลิกขวาลิง
โอ้โห โห เมตาป่ะเนี่ยเดี๋ยวกัน ลอยได้
เหรอเพิ่ง
เนี่ยลอยได้เฮ้ย
นี่เขลอยได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานายโอเคกับเราไหมเราโอเคมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> นาย
โกงอ่ะ
โอเคไหม โอเคนะโอเค <laughs> กระโดด
โอเค
มาแล้วนี่ เป็นจอมมาร <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรโหด บ้าไปแล้วเดี๋ยวนะ พลังแห่งจอมมารโอเคนะโอเค บิน โอ้ พวกนายจะต้องโอเคกับเรา มาโอเคกับข้าซะดีๆ
เขาบอกโอเคกับพี่นี่
นี่
ยิงกูมันไม่หุบปากเลยเว้ย
บอกแล้วว่านายจะต้องโอเค <laughs> ค่ะดู โอเคแบบ slow motion โอเค
แต่กูไม่โอเคกับมึง
นายต้องโอเคกับเรา
ยิงกู
นายจะต้องโอเคกับเรากระโดด โอเคแบบ slow motion พวกนายต้องโอเคกับเรา ไม่งั้นเราจะไม่โอเค <laughs> นี่เพื่อ นี่ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วพวกนายก็ต้องโอเคกับเรา นายกระโดดแบบนั้นนะเราไม่โอเคนะนาย
อ่ะไหนพี่โจลองพูดดิทิ้งไงกับเกมนี้ครับ
เออมันดี <laughs> ต่อถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมสั้นแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันมี achievement ให้ปลดล็อกเยอะแยะมากมายแล้วก็มีตัวละครให้เลือกหลาย3ตัวนะฮะมันก็เลยทำให้สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะแล้วก็ยังมี โหมด first person บอกได้เลยว่าชอบมากความโอเคมาก คือบอกเลยเกมนี้โอเคอย่างที่ตัวนี้บอกนะมี <laughs> แล้วอยู่ก็ลองหาเล่นกันดูเนาะกับ Snake Force เกมฟรีใน Steam นะบอกได้ว่าเกมจิ๋วแต่แจ๋วถ้าผู้ชมอยากลองเล่น Snake Force นะก็ลองหาโหลดได้ใน Steam นะฮะเกมฟรีบอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วจริงๆนะฮะโอเคก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้จบ padzang แล้วก็พวกเราชาวแก๊ง GOA ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが。
好きで好きすぎてどれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。